สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีแฟนเพจปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดและแฟนช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับผมบอยแมนยู วันนี้จะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สามสิบเจ็ด ประจำฤดูกาลนะครับ โดยจะพรีวิวคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ โดยจะเริ่มแข่งขันกันเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง True Premier ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง นะครับ ไปกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดนะครับ โอเล่กุนนาร์โซชา พาทีมปีศาจแดงแพ้เชลซี หนึ่งประตูต่อสาม ใน เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ เกมนี้ในลีกต้องเอาชนะเวสต์แฮมให้มากที่สุด เพื่อจะครองความได้เปรียบที่เพิ่มขึ้นในการเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในนัดสุดท้าย สภาพทีมของแมนยูไม่ต่างอะไรจากเดิม ลุคชอ แอคโตนเซเบ้ แล้วก็ฟูโจน ยังเจ็บไม่สามารถมีชื่อในเกมนี้ได้ ส่วนเอริกเบยี่ที่ได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณศีรษะวันที่แพ้เชลซี ก็ไม่น่าจะได้ลงสนามเช่นเดียวกัน ส่วนในรายของพอล ป็อกบา อองโตนี่ มาซิยาล เมสัน กรีนวูด ที่เป็นตัวสำรองในวันดังกล่าว ก็จะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้ทั้งหมด ส่วนในรายของดาวิด เดเคอาที่เกิดความผิดพลาดต่อเนื่องต้องลุ้นว่าโซชาจะยังไว้ใจให้เฝ้าประตู หรือเปลี่ยนไปเป็นเซริโอ โรเมโรกันดีนะครับ ไปกันที่ความพร้อมของฝั่งทีมเยือนกันบ้างของเดวิดมอยนะครับ เดวิดมอยพาทีมขุนค้อนชนะ สอง เกมรวดเหนือนอริชซิตี้ สี่ ประตูต่อศูนย์ และวัตฟอร์ด สาม ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ในทางปฏิบัติโอกาสตกชั้นแทบไม่มี โดยอย่างยิ่งถ้าคืนวันอังคารแอสตันวิลล่าไม่ชนะอาร์เซนอล ทางเดอะแฮมเมอร์จะรอดตกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ทีมเยือนจะต้องเช็คความฟิตไลอัน เฟเดริก แบ็คขวาที่ถูกใช้งานอย่างต่อเนื่อง ถ้าลงเล่นไม่ได้เบนจอห์นสันจะทำหน้าที่ต่อไป เวสต์แฮมนำทัพโดยมิคาเอล อันโตนิโอที่ สอง นัดซัดไปแล้ว ห้า ประตู และนับตั้งแต่รีสตาร์ทมาเขากดไปแล้ว เจ็ด ประตู ไปกันที่ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นนะครับที่จะใช้ทำการแข่งขันกันในค่ำคืนวันนี้ เริ่มกันที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูดาวิด เดเคอาหรือเซริโอ โรเมโร กองหลัง สี่ คน อารอน วันบิสซากา วิกตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ แบรนดอน วิลเลียม กองกลางตัวรับ สอง คน พอล บ็อกบา เนมยา มาติด สาม ตัวรุก เมสัน กรีนวูด บรูโน่ แฟร์นันเดส มาคัส แรดฟอร์ด และหน้าเป้า อองโตนี่ มาซิยาล มาในฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด เวสต์แฮมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตู ลูคัส ฟาเบียกี้ กองหลัง สี่ คน เบน จอห์นสัน อิซา ดียอป อันเจโล ออกบอนนา อารอน แคทเวล กองกลางตัวรับ สอง คน เดแคนไลท์ โทมัส ซูเชก สาม ตัวรุก จาล็อก โบเว่น มาร์ค โนเบิล ปาโบ ฟอรัน และหน้าเป้า มิคาอิ อันโตนิโอ ผลงานพบกัน ห้า นัดหลังสุด เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง โดยเกมลีกที่พบกันล่าสุดเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยาที่ผ่านมา นะครับและนี่ก็คือการพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนยูพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับโดยจะแข่งขันกันในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ต้องมารอติดตามชมกันได้นะครับทางช่อง True Premier ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง นะครับหรือว่า True ไอ ดี นะครับก็สามารถโหลดมารับชมรับฟังกันได้พร้อมกับสมัครแพ็กเกจไปด้วยนะครับ เกมคืนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญเกมหนึ่งของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าเกิดชนะได้ก็จะกุมความได้เปรียบนะครับที่จะเอาไปเจอกับเลสเตอร์ในนัดสุดท้ายหรือถ้าคืนนี้นะครับทางด้านเชลซีบุกไปแพ้ให้กับทางหงแดงลิเวอร์พูลเราก็จะขึ้นไปอยู่อันดับสามนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายที่เจอกับเลสเตอร์นะครับก็มีโอกาสสูงถ้าเกิดในค่ำคืนวันนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ก็มีโอกาสที่จะจบ top four ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเกมในคืนนี้ก็เป็นเกมสำคัญอีกเกมหนึ่ง และเชื่อว่าทางด้านโอเล่กุนนาโซชานะครับก็จะส่งตัวหลักนะครับผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นทางด้านดาวิดเดเคอาร์ ลงเฝ้าเสาเช่นเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะมีการผิดพลาดในเกมลีกคัพล่าสุดก็ตามนะครับแต่ยังไงโอเล่กุนนาโซชาก็ยังจะไว้ใจทางด้านดาวิดเดเคอาร์มากกว่าผู้รักษาประตูอย่างโรเมโรนะครับ ส่วนกองหลังสี่คน ก็น่าจะยังใช้ชุดเดิมนะครับอารอนวันบิสซาก้า วิกตอร์ลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กไวร์แล้วก็แบรนดอนวิลเลียมเพราะว่าลุคชอน่าจะพลาดลงสนามในเกมนี้แน่นอนแล้วนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บจากเกมที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับส่วนกองกลางตัวรับก็น่าจะเป็นพอล ป็อกบาจับคู่กับ เนมย่ามาติดเช่นเดิมนะครับแล้วก็สามตัวรุกเมสันกรีนวูดบรูโน่แฟร์นันเดสมาคัสแรชฟอร์ดและหน้าเป้าก็น่าจะเป็นในส่วนของอองโตนี่มาซิยาลนะครับที่ช่วงหลังนี้ยิงอย่างต่อเนื่อง คู่หูแรดมาร์กนะครับก็ต้องมาตามดูกันว่าคืนนี้นะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะสามารถคว้าสามคะแนนนะครับตุนเอาไว้เพื่อคุมความได้เปรียบในนัดสุดท้ายได้หรือเปล่านะครับก็อย่าลืมรับชมกันในเวลาเที่ยงคืนนะครับตามเวลาของประเทศไทย สำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังคลิปของเราจนจบแล้วพบกันใหม่นะครับในวันอาทิตย์กับการพรีวิวฟุตบอล พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ